โส ที่สุดแห่งโลกอันบุคคลไม่พึงถึงได้ด้วยการไป ด้วยกาย ในกาลไหนๆและจะไม่มีการพ้นจากทุกข์ได้ เพราะยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลก เพราะเหตุนั้นแล ท่านผู้รู้แจ้งโลก ผู้มีปัญญาดี ผู้ถึงที่สุดแห่งโลก ย่อมจบพรหมจรรย์แล้วเป็นผู้สงบ รู้ที่สุดแห่งโลกแล้ว ย่อมไม่ปรารถนาโลกนี้และโลกอื่น ทุ่งสาละณลุมพินีวัน มีพระนามเดิมว่า สิทธัตถะ เป็นเจ้าชายแห่งราชวงศ์สักกะโคดมโคตรมีพระเจ้าสุโธทนะ พระนางสิริมหามายา เป็นพระพุทธบิดาและพระพุทธมารดา ครองราชย์ในกรุงกบิลพัสดุ์มหานคร ณ ดินแดนชมพูทวีป
การนำเสนอประวัติ แต่ว่าเด็กๆเขาก็ชอบกันแต่เนี้ยเมรัญชลาเราจะข้ามไปฝั่งนู้นคือฝั่งที่ พระพุทธเจ้าจะไปตรัสรู้ขอนไม้ ถ้าอยากจะสัมผัสการสั่นสะเทือนมากๆนั่งพื้นได้เลย ท่านผู้อาวุโสพี่ใหญ่นั่งได้เลยครับนี่ก่อนเลยตรงนี้ตำแหน่งนี้
พระโพธิสัตว์ ทรงหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ทรงประทับนั่งบนอปราชิตบัลลังก์ ทรงอธิษฐานจิตว่า แม้เลือดเนื้อของเราจะเหือดแห้งไป หากเราไม่บรรลุรู้แจ้งความจริง เราจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ เหล่าพญามารและเสนาทหารแห่งความรัก โลภ โกรธ หลง ต่างพาพลมารมากมายมหาศาล สำแดงอิทธิฤทธิอิทธิเดช รวมพลังมิให้พระโพธิสัตว์ทรงตรัสรู้ธรรมะความจริงธรรมชาติของสัตว์โลก
น้ำมาแล้วครับ ปล่อยฝนมา
แต่ด้วยพลังแห่งจิตที่ยาม พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ปัญญาแห่งการหยั่งรู้ ระลึกชาติตั้งแต่ชาติผลหลังไปถึงอนันตรชาติทั้งของพระพุทธองค์เองและสัตว์โลกทั้งหลาย ในมัชฌิมยาม พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ จุตูปปาตญาณ ปัญญาแห่งการหยั่งรู้ การเกิด ก การแก่ การตายของสัตว์โลก ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณังปิทุกขัง
บทที่เราทำเป็น3 มิติเนี่ยนะครับเดี๋ยวเวลาเทวดามาเนี่ยเราต้องหลบเทวดาก่อนนะครับ
เหล่าอินทร์พรหม
เดี๋ยวพระจันทร์เห็นไหมค่อยๆขึ้น
เทพเทวดา ต่างมีใจเบิกบาน
พระจันทร์ค่อยๆขึ้น
ประกาศสาธุการแห่งชัยชนะ
เทวดามาแล้วครับออกมา
ที่มีต่อหมู่มารกิเลสตัณหา
ทั่วห้องเลยทั่วห้องทั่วห้อง
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้อาสวัคยญาณคือปัญญาแห่งการหยั่งรู้ธรรมะ เพื่อความสิ้นไปแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ นั่นก็คือ ทุกข์ ความทนอยู่ไม่ได้ สมุทัย เหตุที่มาของทุกข์ นิโรธ ผลของการดับทุกข์ และมรรค วิธีการดับทุกข์ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงคืออริยสัจสี่ บัดนี้ พระพุทธองค์ได้ดับสิ้นแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวง พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างสมบูรณ์แล้ว
ว่าเกิดอะไรขึ้นบทนี้ก็บทก็ดีนะครับลองฟังบทดู แต่ว่าเราเป็นเทปก็ประมาณ20 คน เริ่มแล้วครับ
พราหมณ์เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลกจะต้านทานให้หมุนกลับมิได้ ข้อนี้คือ การบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนก และการทำให้ตื่น ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์หนึ่ง ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์หนึ่ง ความจริงอันประเสริฐคือผลของการดับไม่เหลือแห่งทุกข์หนึ่ง และความจริงอันประเสริฐคือ ทางธรรมผู้ปฏิบัติให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์
ธรรมจักรกับปวัตนสูตรยอดของท่านบ้างครับ
ด้วยพระพุทธเมตตา พระพุทธกรุณา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์
เริ่มถ่ายแล้ว ต้องหลบมาทางนี้ครับ
ทรงแนะทรงบอกทรงแสดงให้รู้ว่า ทรงตรัสรู้ธรรมสภาวะธรรมที่มีอยู่และเป็นไปอยู่แล้วในโลกนี้ ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสร้างขึ้น เกิดขึ้นเพราะเหตุเพราะปัจจัยไม่ใช่เพราะการบันดาลของผู้เป็นใหญ่หรือผู้ใด จะเกิดจะมีขึ้นมาได้ ก็เพราะได้เหตุได้ปัจจัย พระพุทธองค์จะทรงอุบัติหรือไม่ทรงอุบัติในโลกนี้สภาวะธรรมเหล่านั้นก็มีอยู่แล้วเป็นไปอย่างนั้นอยู่แล้ว พระพุทธองค์ทรงเป็นเพียงผู้ค้นพบความจริงแห่งสภาวะธรรมเหล่านั้น แล้วนำมาเผยแผ่บอกกล่าวให้ผู้อื่นได้รู้ตาม ด้วยทรงเล็งเห็นว่าหากท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็นได้ปฏิบัติตามพระพุทธองค์แล้วท่านทั้งหลายก็จะสามารถทำตนให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้
ทีนี้ตัดไปเป็นห้องปรินิพพานบอกคิดกว่านี้บอกอยู่ที่บ้าน อยู่กับเมียยังไม่ได้คิดถึง
มยาธัมโมจะ วินโยจะ เทสิโตจะปัญญัตโต โสโวมะมัจจเยนะสัทธา ธรรมและวินัยอันใด ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอ ธรรมและวินัยนั้น จะเป็นศาสดาของพวกเธอ ในกาลล่วงไปแห่งตถาคต ตลอดระยะเวลากว่า 45 พรรษา ที่พระพุทธองค์ทรงพระเมตตา เผยแพร่ธรรมะโปรดสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งเทพ อินทร์ พรหม เทวดาและมนุษย์
ปางหาบัวนะฮะ
วาระแห่งธรรม
มีหลายรูปเลย
ได้มาถึงดังคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า การเกิด ชาติปิทุกขา การแก่ ชราปิทุกขา การตาย มรณังปิทุกขัง เป็นทุกข์ หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงทำกิจทั้งปวงให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิด
หลวงตาบัวก็มานะครับ
ว่าทำไมพระองค์จึงทรงเลือกเมืองกุสินาราเป็นสถานที่เสด็จปรินิพพาน
เนื่องจากพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่บุคคลของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นบุคคลของโลกในสมัยนั้นเนี่ยซึ่งมองชมพูทวีปเป็นโลก เมื่อเป็นบุคคลของโลก การไปเสด็จดับขันธปรินิพพานในเมืองใหญ่ ก็จะทำให้เมืองใหญ่ยึดเป็นเจ้าของ แล้วก็อาจจะเรียกว่าสถาปนาตัวเองในทางการเมืองเนี่ยเป็นพี่เบิ้มโดยอ้างพระพุทธเจ้าก่อให้เกิดความขัดแย้ง
สวนป่าสาละแห่งนี้เป็นที่สุดท้าย และในที่สุดในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 พระองค์ก็เสด็จดับขันปรินิพพาน เมื่อมีพระชนมายุ 80 พรรษา ภายในโถง